ที่โชว์รูมเวสป้าพัฒนาการนะครับตั้งอยู่บนถนนพัฒนาการอยู่บริเวณปากซอย 35 ที่นี่เป็นศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานจากประเทศอิตาลีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านการขายรถก็จะมีรถให้เลือกมากมายหลากหลายสีทุกรุ่นทุกสีพร้อมโปรโมชั่นมีให้นะมีบริการด้าน service เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือเป็นศูนย์บริการ service ด้วย มีอะไหล่ spare part พร้อมสำรองให้ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนได้มากถึง 5 ล้านกว่าบาทเลยนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่สต็อกอะไหล่ค่อนข้างมากเลย พร้อมที่จะเป็น one stop service ที่จะให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการเข้ามาเช็คระยะได้เลยนะครับไปเดี๋ยววันนี้นะครับป๋าคิงจะพาทัวร์โชว์รูมนะครับและที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโชว์รูมของรถจอดรถหลากหลายรุ่นดังด้านซ้ายนี้นะครับ ก็เป็นเจ้าพี่ใหญ่ GTV 300 นะครับ ส่วนฝั่งด้านขวานี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Sprint 125 Sprint 150 ปี 24 ปี 23 ด้านในสุดก็จะเป็นเจ้าตัวน้องเล็ก LX กับ S ด้านนี้นะครับ เป็นรุ่นที่หายากเลย ก็จะมีตั้งแต่รุ่นที่เป็น Vespa นะครับ 946 ตัวบันนี่นะครับ และตัว Vespa 946 ที่เป็นดากอนนะครับ รถที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Sprint 125 150 ทั้งหมดเลยนะ และเรายังมีอุปกรณ์ accessory นะครับ ให้ลูกค้าเลือกซื้อมาเลยมาเดี๋ยวเราไปดูทางด้านฝั่งขวาก่อนนะครับ ก็จะเป็นหมวกกันน็อกให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกเด็กนี่นะครับ minimal minimal หมวกเด็กนะครับ เป็นของยี่ห้อ Bump Shaker แล้วก็ราคาก็จะอยู่ที่ 1,190 บาทนะครับสำหรับหมวกเด็กมีโปรโมชั่นส่วนลดถึง 40%เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้หมวก Bump Shaker และจุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นจุดรับรองลูกค้าและอะไหล่แต่งทางด้าน accessory Vespa นั่นเองนะครับทางนี้เลยไปดูกัน ด้านนี้นะครับก็จะเป็นของแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแกงหลังนะครับ ตัวชิวหน้านะครับ หรือตัวตะแกรงหลังแบบซิ่งนะครับนี่แล้วก็ตัวตะแกรงหลัง Sprint สีเงินสีขาวสีดำแม้กระทั่งกล่องใส่สัมภาระที่เป็นเจ้าตัว top box มีให้เลือกหลากสี หรือเลือกสีตามรถรุ่นของลูกค้าได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นในแนว performance ของรถก็จะเป็นนี่ว่าจะเป็นโช้ค Öhlins นะครับโช้ค Profender ที่ Vespa X กับ Profender อยู่นะครับ แล้วก็ตู้ลงมาก็จะเป็นของ merchandise นะครับหรือของพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นตัวแก้วกาแฟนะครับหรือหมวกในตู้นี้ก็จะเป็นของ Vespa แท้ทั้งหมดเลยนะครับและบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่รับรองลูกค้านะครับที่นำรถเข้ามา service แล้วก็สามารถนั่งเล่นมือถือมี Wi-Fi ฟรีนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มขนมทานเล่น แล้วก็มีฟรี Wi-Fi นะครับต่อมานะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องช่างนะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าที่นั่นอะไหล่นะครับก็จะเป็นเจ้าที่ SA นะครับที่คอยดูแลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของลูกค้านะครับ แล้วก็ช่างนะคอยดูแลเรื่องอะไหล่เปลี่ยน service นะครับตอนนี้ก็จะเป็นช่างนะครับที่ผ่านการอบรมได้มาตรฐานจากประเทศอิตาลีเลยนะครับ ก็จะมีด้านในนะครับก็จะมีอยู่บอร์ดอัตรากำลังคนนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวใบประกาศนียบัตรต่างๆ เลย ตอนนี้ก็ทางทีมช่างก็กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นเลย ก็มีอยู่หมด2แท่งก็คือ2แท่งแล้วก็มีซ่อมพื้นด้วยนะครับไปโอเคนะครับ ก็ พอหอมปากหอมคอกับลูกค้าที่อยากจะเข้ามา service หรืออยากจะเข้ามาใช้บริการกับเราแล้วและที่สำคัญนะที่นี่นะครับเรามีรางวัลการันตีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของกรุงเทพนะครับหรือรางวัล service ปี 2022 ที่ 3 ระดับประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกว่ามั่นใจหายห่วงได้สำหรับลูกค้าที่มาซื้อรถที่นี่
Wow.
หรือเข้ามาใช้บริการกับเรานั่นเองนะครับโอเคนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ขับเวสป้าอยู่หรืออยากจะได้รถเวสป้าอยู่บริเวณรามคำแหงพัฒนาการคลองตันอ่อนนุชหรืออยู่ฝั่งโซนสมุทรปราการนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามเราได้ที่เวสป้าพัฒนาการนะครับเรามีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ
Wow.
ถ้าหากสนใจเวสป้าหรือผู้ที่มีเวสป้าแล้วนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาที่เวสป้าพัฒนาการได้เลยนะครับ ทางเรามีทีมบริการคอยสอบถาม คอยให้ความรู้ หรือคอยปรึกษาเกี่ยวกับรถเวสป้าได้เลยนะครับ เพราะที่นี่เราใส่ใจลูกค้าและดูแลเป็นอย่างดีเวสป้าพัฒนาการป๋าคิงก็จัดให้อยู่แล้ว